สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมเจอกันอีกครั้งในส่วนของบทที่เก้านะครับ อันนี้บทที่เก้านี่ผม เอ่อเอาตัวอย่างมาให้น้องๆดูนะว่าเราจะใส่ในส่วนของ งาน ไฟฟ้านะ เป็น เป็น เอ่อ เรียกว่าเป็นงานไฟฟ้านั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะทำหลังจากที่มีการใส่ ในส่วนของ Family เอ่อ ในส่วนของเพดานเข้าไปก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใส่ ตำแหน่งของ ดวงไฟต่างๆเข้าไปนะครับ วันนี้จะได้ฝึกในเรื่องของการโหลด Family นะครับ จากที่อื่นเข้ามา หรือว่าใช้ Family จากที่ตัวโปรแกรม หรือว่าซอฟต์แวร์ในส่วนของ Revit มีให้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับ ก่อนอื่นก็ ใครที่ ตามในส่วนของตอนนี้แล้วก็เปิดแบบฝึกหัดของบทที่แปดขึ้นมานะครับ ผมแบบฝึกหัดของบทที่แปด ขึ้นมาแล้วก็มาเขียนตาม ผมก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ไปที่หัวข้อนี้แล้วก็บทที่แปดนะครับผมอันนี้ เอ่อใช่ละบทที่แปด คือตรงนี้นะฮะนี่ นะครับผม หลังจากที่เราสร้างในส่วนของรายละเอียดของ อ่า ประตูหน้าต่างใส่เข้าไปในบทที่แล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาเริ่มจากการสร้างงาน ฝ้ากันก่อนนะเดี๋ยวผมปิดส่วนที่เหลือออกไปก่อนนะครับ โอเค ก็ไปที่ เอ่อผมจะเลือกที่ระดับหลังอาเสแล้วกัน นะครับซูมขึ้นมาเรามาดูก่อนนะฮะที่ระดับหลังอาเส เมื่อเราเข้ามาที่ระดับหลังอาเสนะครับ อ่ะใครที่เพิ่งเข้ามานะน้องๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับเราใช้แบบฝึกหัดของตอนที่แล้วทำเพื่อจะให้จบในส่วนของบทที่เก้านะฮะอันนี้ไม่ต้องงงเนาะ เปิดขึ้นมานะครับส่วนใครที่สั่งซื้อชุดวิดีโอการเรียนการสอนก็จะมีแบบฝึกหัดของแต่ละบทให้อยู่แล้วแล้วก็จะมีพวก Family อะไรต่างๆให้อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับแต่ใครที่เรียนตามกันอยู่เนี่ยก็ต้องตามตั้งแต่บทที่หนึ่งมาเลยนะครับผมประมาณนี้โอเคมาที่ใน ภาพฉายนี้เราเราจะไม่เห็นแนวของผนังหรือว่าแนวของคานนะครับเดี๋ยวผมอธิบายแบบนี้น้องๆมาที่หัวข้อ View Range นะฮะ ซึ่งก็จะให้ดูตลอดนั่นแหละ View Range ก็จะมีการกำหนดรูปแบบขึ้นมานะครับเปิดไปที่โชว์ก่อนเดี๋ยวผมอธิบายแบบนี้ก่อน step ที่หนึ่งหรือว่าขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยอันนี้จะเป็น top top ก็คือรูปจากตรงนี้ลงมาจนถึง step ที่สอง step ที่สองเรียกว่าเป็น cut plane เราต้องการให้มุมมองโฟกัสไปที่ไหนผมเลือกที่ระดับหลังอาเส คือตรงนี้ใช่ไหมครับส่วน จุดเนี้ยจุดที่ต้องการให้ลงมาเนี่ยนะครับผมก็จะตั้งไว้เป็นลบ จุดห้านะฮะลบจุดห้าแบบนี้นะฮะแล้วก็กด apply ไปโปรแกรมจะเริ่มตัด รูปแบบมุมมอง ตั้งแต่ตัวนี้ลงมาที่ลบจุดห้าพอลบจุดห้าเสร็จปุ๊บเราก็จะมองเห็นคานใช่ไหมฮะมองเห็นผนังมองเห็นอะไรต่างๆนะครับผมกดโอเคไป คือมันเป็นแบบนี้ นะอยากให้น้องๆเข้าใจ คือระดับหลังสีคือตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตอนแรกที่ตั้งไว้เนี่ยมันมองไม่เห็นไง เนื่องจากมันอยู่ตรงระดับศูนย์ แต่ถ้าเราตั้งเป็นลบ จุดห้ามันก็คือคานในนี้จุดสี่ จุดห้าก็จะตัดที่ลงตัวนี้ลงมานะครับ เราต้องการเห็นผนังเลย ขอบผนังนั่นแหละ เอาง่ายๆก็จะเห็นมุมมองนะครับ ผมจะพยายามฝึกให้น้องๆทำความเข้าใจกับคำสั่งพื้นฐานของมัน เวลาเราติดปัญหาเราจะได้ย้อนกลับมาแก้หรือมาปรับอะไรต่างๆได้นะครับ อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะฮะ ไปช้าๆแต่แต่ให้มันเข้าใจดีกว่านะครับผมไปที่ระดับหลังสีใหม่ อันนี้เราจะจะมองเห็นแล้ว ผมจะเขียนผมจะเขียน เพดาน รอบแนวนี้นะฮะ เพดานจะเขียนอยู่สองรอบ รอบแรกเนี่ยก็คืออยู่ในส่วนของแบบแปลนตัวนี้ รอบที่สองเนี่ยจะเขียนปิด จะเขียนปิด เรียกว่าเป็นการปิดช่องของหลังคาไปเลยนะฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ โอเค ไปที่ในส่วนของ Architecture ก่อนนะครับ ผมไปที่ Ceiling นะฮะ ส่วนใหญ่เราเลือกใช้ Ceiling ที่เขามีให้เนี่ยก็คือตัวนี้แหละ หกร้อยคูณหกร้อยเนี่ยนะฮะ กดเข้าไป นะครับ จากนั้นเราจะเลือกตัวนี้ฮะ Sketch นะครับผม ซึ่งส่วนใหญ่เองเราก็เลือกใช้คำสั่ง line นะฮะ ผมจะให้มันชิดขอบนอกเลย โดยที่ไม่ได้ตั้งค่า offset ไม่ได้ตั้งอะไรนะฮะ ส่วนใหญ่ที่ไม่ค่อยมีปัญหาเป็นการเลือกใช้งานคำสั่ง line แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยมันกลายเป็นการสร้าง rectangle แบบอัตโนมัติ มันอาจจะมีปัญหากับจุดอื่นนะ ซึ่งไม่แนะนำให้น้องๆใช้นะฮะ อ่ะ ผมลืมไปว่าผมจะเอาจบเลยนะครับ ตรงนี้มันจะมี detail ของเสาโชว์อยู่นะ จบเลยนะฮะ จบตรงมุมนี้เลย แตะไปเลยนะครับ นี่นะฮะ ขอบนะครับ อันนี้ก็แตะที่ขอบประมาณนี้นะฮะ อันนี้ออกมาเนี่ยมันจะมี รายละเอียด ผมจะเอาจบที่มุมนี้ฮะ นี่ฮะ ประมาณมุมนี้แหละ นี่นะฮะ ตรงนี้มันเป็นผนัง มันเป็นผนังสำหรับ กระจกนะฮะ ผมเอามาถึงระเบียงหน้าบ้านเลยนะครับ ลากครั้งเดียวเลยฮะน้องๆ แล้วก็มาจบที่จุดนี้ปัง แล้วกด Finish Edit Mode เลย นี่นะครับ มันก็จะเห็น detail ประมาณนี้ขึ้นมา น้องๆปรับไปเป็น ไฟล์นะครับ ปรับไปเป็นไฟล์นิดนึง พอปรับไปเป็นไฟล์เสร็จปุ๊บเนี่ย จากมุมมองตรงเนี้ยนะฮะ นี่นะ จากมุมมองเนี้ยเราอาจจะยัง เราอาจจะยังไม่เห็น ไม่เห็นงานฝ้า ทำไมเราไม่เห็นงานฝ้า เพราะเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งค่าระดับของมัน เวลาตรวจเช็คจะตรวจเช็คไง น้องๆไปที่โหมด สาม ดี เลย มันจะลอยห่างจากจุดนั้นเนี่ยขึ้นไป เนี่ยฮะ นี่นะครับ น้องๆคลิกไปที่ฝ้า เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะฮะ ถ้าเราปรับไปเป็น จุด ปรับไปเป็นศูนย์นะอ่ะผมปรับให้ดูก่อน ปรับไปเป็นศูนย์ step แรกถ้าเป็นศูนย์นะครับ แล้วกด apply มันจะลงมาชิดที่ระดับศูนย์ตรงนี้ ถ้าเราต้องการให้มันลงมาใต้คานนะครับ น้องๆต้องทราบค่าก่อน ผมก็จะใส่เป็น จุด ลบจุดสี่นะฮะลบจุดสี่นะครับผม แต่ถ้าน้องๆต้องการให้มันโผล่นะครับลงมาใต้คานอันนี้ก็ต้องเผื่อไว้นะเผื่อไว้ อย่างเช่นผมสมมติว่าผมไปที่ลบจุดสี่เนี่ยฮะมันก็จะอยู่ตรงนี้นี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะมีแกลบตรงนี้อีกนิดนึงอ่า ถ้าลบจุด นะครับ สี่ห้านี่นะครับลงไปดูนะครับมันก็จะกินลงไปใต้ตัวนี้นิดนึงแบบนี้นะฮะ นี่นะครับก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับหมุนดูครับนี่ฮะเราจะได้ฝ้าขึ้นมานะครับแบบนี้นะครับ ก็จะมีความสูงอยู่ประมาณนี้นะครับผมโอเคง่ายๆอันนี้ก็จะได้ฝ้าปิดไปแล้ว ถัดมานะครับผมก็ใส่ดวงไฟเข้าไปเลยเราไปที่ เหมือนเดิมครับระดับหลังอาเสก็จะเห็น detail ประมาณนี้ขึ้นมานะครับเอาหลอดไฟมาลง หลอดไฟที่ผมให้ดูมันก็จะมี ตัวที่โหลดมาจาก เว็บเว็บเป็นเว็บของ เราเรียกว่าเป็นเว็บของ บิม Object นะครับ บิม บิม Object เดี๋ยวจะใส่ ลิงก์ให้ดาวน์โหลดมันมันมันจะต้องไปมันจะต้องไปสร้าง Account ก่อนนะเดี๋ยวจะใส่เป็น เวอร์ไวเว็บให้ในส่วนของ ใต้ลิงก์วิดีโอแล้วกันนะใต้คลิปวิดีโอแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปกดโหลดเอานอกเหนือจากหลอดไฟที่ไม่มีนะ นอกเหนือจากหลอดไฟที่ไม่มีอ่ะไปที่ Component นะฮะกดหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมาดูนะไปที่โหลดเลยโหลดตัวนี้นะฮะผมจะให้น้องๆดูแบบนี้ก่อนตัวที่เราจะเอามาใส่ผมจะให้ผมจะพาเข้าไปดูตัวที่ โปรแกรมเขามีให้ซึ่งน้องๆน้องๆเลือกดูได้นะน้องๆเลือกดูได้อ่ะย้อนก่อนนะฮะผมจะเข้ามาที่ Thailand ก่อน เริ่มต้นจาก Thailand ไปที่ Lighting ตัวนี้ใช่ไหมครับไปที่ ผมเลือกใช้ตัวนี้ฮะ Architecture Internal นี่นะครับแล้วก็ตัวแรกอันนี้เป็นดาวไลท์ที่จะใช้งานน้องๆก็กด แป้งเข้าไปแล้วก็กด Open เลย นะมันก็จะโหลดเข้าไปก่อน นะครับก็คือตัวนี้ ถ้าจะใช้ตัวนี้นะถัดไปนะครับผมกดโหลดใหม่ จากนั้นน้องๆลองดูก่อนอ่ะเมื่อกี้เราเอาตัวนี้ไปน้องก็ไล่ดูนะครับมีตัวไหนบ้างที่อยากจะได้นะฮะนี่อยากจะได้ตัวไหนบ้างก็ไล่หาเอานะครับนี่ฮะ นี่นะครับประมาณนี้นะพวกนี้ก็มีนะครับนี่ฮะ เป็นคล้ายๆหลอดฟลูออเรสเซนต์หลอดยาวอ่ะนะครับผม ลองไล่ดูนะครับประมาณนี้คือคือมันก็จะมีให้เลือกเล่นแหละว่าน้องๆต้องการอ่าสไตล์ไหนอะไรอย่างนี้นะฮะก็ลองหาเล่นดูนะโอเค ทีนี้ผมมี ในชุดการเรียนการสอนของผมเนี่ยมันจะมีที่ผมเอามานะฮะใครที่สั่งซื้อเป็นชุดการเรียนการสอนก็จะมีให้นะโหลดมาให้โหลดมาให้ไม่ใช่มีให้โหลดมาให้แล้วส่วนใครที่ เอ่อตามก็เข้าไปโหลดได้นะ เข้าไปโหลดได้ อันนี้ผมก็จะมีเป็น มีอะไรบ้างอ่ะเพดาน ผมใช้เพดานก่อน เพดานก็จะมีสไตล์ไหน อ่ะผมเอาตัวแรกก่อนตัวนี้ เดี๋ยวตัวนี้ดี อันเดียวกันนะ น่าจะเป็นตัวเดียวกัน อืม โอเค ผมใช้ตัวนี้ แต่มันมีตัวนี้ด้วยนี่ เดี๋ยวไหมโอเค ไม่เป็นไร ผมใช้ตัวแรกตัวนี้ก่อน นะครับ Open by รอสักครู่นะครับ มันก็จะมีขึ้นมาให้ มันมีหลายตัวแหละนะครับ ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ อ่า ก็จะออกมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูกันต่อนะครับ ผมไปโหลดอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมจะมี ผมจะใช้ตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นตัวกลม ถ้าจะไม่ผิด อืม ไม่ใช่ตัวกลม อ่า โหลด โหลดใหม่ โหลดอีก ก็จะมี อ่า นิดนึง แบบกลม ตัวนี้ก็ได้ อ่า ตัวนี้ด้วยนะฮะ แบบกลมนี่นะฮะ เดี๋ยวนะมันมีอีกไหมแฟบอันนี้จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวนะ อ่าไหนๆก็ผมเอาตัวกลมด้วยไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวกลม ตัวกลม โอเค ตัวกลมไปด้วย เผื่อนิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้ จริงๆ อยากได้ Fluorescent ด้วย เดี๋ยวนะ Fluorescent เอ่อ น่าจะเป็นตัวนี้นะ Fluorescent นี่ฮะ อ่ะ โอเค ครบแล้ว ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ผมเลือกที่ตัวใหญ่ก่อน ตัวไหนที่ผมเอามาเมื่อกี้ ตัวนี้ฮะ เนี่ย อันนี้มันเป็นห้อยนะ มันห้อยลงมา เป็นระยะลงมานะฮะ ผมเลือกตัวนี้แหละ แป่ง นะครับ จากนั้นก็ไปที่ on flex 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 on flex เออ จะวางไว้ที่ประมาณที่กึ่งกลางของห้องรับแขกเนี่ย หนึ่งโต นะครับ ตัวนี้ หนึ่งโตนะครับ ตัวนี้ หนึ่งโตนะครับ มีแค่สามโตฮะ โอเค เอชออกไป ไปดูกันก่อนนะครับ ไปดูกันก่อน ก็ เเราคลิกเข้าไปที่ตัวเขา นี่นะฮะ แล้วก็เปิดโหมด section เลย ซูมเข้าไปดูครับซูมเข้าไปเลยนะฮะ นี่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 มันจะห้อยอยู่อย่างนี้เนี่ยครับ มันห้อยอยู่อย่างนี้ คือมันจะยาวลงไปตามค่าที่เราปรับนะฮะ หมุนนิดนึง ผมต้องการให้มันลงไปแค่ คือแก้ไขเลยนะฮะ กดที่ตรงนี้แหละนะครับ เปลี่ยนเป็น เอ่อ เหลือจุดหนึ่งสองอ่ะประมาณสัก คือเหลือเผื่อ คือทำให้สายมันสั้นอ่ะ ง่ายๆนะฮะ ทำให้สายมันสั้นประมาณนั้นแหละ นี่นะครับ หมุนดูนิดนึงนะฮะ ทำให้สายมันสั้นอยู่มานี่แขวนไว้ใต้เพดานเนี่ย สวยๆแบบนี้นะฮะ โอเค นะครับผม ก็เปิดโหมด section นี้นะครับ ทุกตัวมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ มันจะเป็นระยะลงมาแบบเนี้ย ถ้าไปดูที่ตัวนี้จะ เอ่อ เสาทีทำไมเสาไม่เห็น อันนี้ด้านไหน ด้านหลัง ด้านหน้า เดี๋ยวนะครับ อืม ไม่เห็น อ๋อ โอเค โอเค ไม่เป็นไร แฟบ ผมต้องไปที่ตัว เอ่อ เสานั่นแหละ แล้วก็เขาเปลี่ยนเป็นไฟล์ แล้วก็อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้นี่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็จะเห็น detail ประมาณนี้นะฮะ นี่ฮะ มันก็จะแขวนลงมาอยู่ตรงช่อง อันนี้เป็นห้อง ห้องอันนี้แหละ ห้องเอ่อ ห้องไอไอไอตรงเนี้ย ตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับผม ประมาณนั้น โอเค สาม ดี อยู่สายอยู่นี่นะ สาม ดี ก็จะเห็นทรงประมาณนี้นะครับ อ่ะ ต่อนะฮะ ยังไม่หมดไปที่ ระดับหลังอเสที่เซลลิ่ง ใส่ component ก็จะมี เอาผมใส่ หลอดกลมนี่ก่อน อยากได้สักประมาณหลอดกลม เป็น แอล อี ดี ไหม คือมันมีหลายตัวให้เลือกนะ เอาผมเอาตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แล้วกันนะ ผมก็จะวางไว้สักประมาณ กลางระเบียงนะครับ แล้วก็ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอนสอง ไม่ใช่ห้องนอนสิเมื่อกี้ออฟฟิศเออเดี๋ยวพูดผิด นี่นะฮะประมาณนี้ ที่เหลือก็จะเป็นดาวไลท์อ๋อดูก่อนดูก่อนดูก่อนนะครับดูก่อนลืมไป ตัวนี้นะครับมันก็จะมีระดับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นระดับที่มันจะต่ำลงมานะครับคือต้องไปดูก่อนต้องไปดู สาม ดี ก่อนคือบางทีมันมันอยู่เลยอันนี้เกินไปนะครับมันอยู่เลยตัวนี้เกินไปนี่ฮะมันโผล่มานิดเดียวนี่เห็นไหมนะครับ แป่งถ้าเราปรับไปเป็นเอ่อ ลบจุดห้า apply นี่นะครับออกมาสักประมาณนี้นี่ฮะให้มันโชว์อยู่แบบนี้นะครับให้มันโชว์อยู่แบบนี้โอเคอืมถัดไปดาวไลท์แฟบไปที่ระดับหลังสีใหม่อ๋อขอวาง fluorescent กัน ตัวนี้ Standard ครับใช้ Standard อันนี้ห้องครัวใช้เป็น on ฮะกึ่งกลางโบ๊ะก็ให้แล้วก็ตรงระเบียงด้านนอกโบ๊ะก็ให้อันนี้ด้านหลังระเบียงด้านหลังถัดไปดาวไลท์ที่ใช้ก็จะมีใช้ตัวนี้แหละฮะผมจะใช้เป็นร้อยวัตต์ก็วาง step นี้ก่อนผมจะวางอยู่ตรงประมาณกึ่งกลางนี้ก่อนนะเอ่อนี่นะฮะชุดนี้ก่อนเอ่อหนึ่งนะครับแล้วกด Escape ไปก่อนที่กด Escape เพราะว่าเวลาผมใช้ตัวนี้แล้วผมใช้ Copy เนี่ยมันจะมีระนาบของมันนะฮะระนาบที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเราจะได้เราคืออยากจะได้ระนาบจริงๆของเขามากกว่านะครับก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นี่นะครับเราก็วางแปลงนะครับจากนั้นก็ดึงมาเอา Copy นะครับสักประมาณนี้นะฮะก็กะกะดูนะครับกะกะดูเอ่อตัวนี้มันใกล้เกินไปไหมประมาณนี้ก็ได้นิดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็จะ copy หนึ่ง ขอดู สาม ดี ก่อน นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ ดูด้านล่าง ดูด้านล่าง ดูด้านล่างนะครับ เจเป็นดาวไลท์แบบนี้ โอเค แบบหลังอาเสนะครับ กดปุ่ม control สอง สาม สี่ เอาทำไมไม่ติด หนึ่ง สอง สาม สี่ หลอดที่มีกี่หลอดวะเนี่ย เดี๋ยวขอดูนิดนึงฮะ เมื่อกี้ผมวางลงไปตัวหนึ่งนะ กลัวมันวางผิดนี่ไง ซ้ำไง เออ มันมีสองหลอดไม่น่าละมันฟ้อง ผมก็ลืมดู นะฮะ อย่าลืมลบออกนะ ใครที่มันฟ้องเมื่อกี้นะฮะ ไปที่ copy ครับ ผมแท็กที่ประมาณ center มัน นี่นะฮะ วาง โอ้ อันนี้มันเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมลืมไปว่าอยู่ในส่วนของตัวนี้ โอเค เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ฮะ copy control ค้าง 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 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ๋อ อันนี้มันจะกิน กินไหม ไม่กินนะ น่าจะได้ นี่นะครับ มันประมาณนี้ อ่ะ นี่นะฮะ ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ detail แล้วก็ส่วนอื่น อันนี้ใส่ไหม ใครอยากจะใส่ ห้องนอน ห้อง อ่า ใส่ด้วยดีกว่า ใส่ผมใส่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ ผมเอาแบบนี้นะ ผมไปที่ Architect เหมือนเดิมแหละ เลือก Component ผมวางใหม่ ผมวางดาวไลท์ใหม่ วางที่ตำแหน่งที่ผมต้องการวาง ไม่ไกลมากนะ อยากจะวางสักประมาณนี้ หนึ่งนะครับ กด Excel ไป Excel ไป Copy อย่าลืมติ๊ก Multiple นะ นะครับ ไม่ติ๊ก Multiple เดี๋ยวมันจะ Center สักประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะสู่สักประมาณนี้ ไหม ถ้าอย่างนี้มันเหมือนจะห่างไปอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ นะครับ โอเค ไม่ใช่ไป ใส่เข้าไปก่อน นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ Copy ไปเลย Copy ไปเลย Copy ผมวางตรงนี้ด้วย อืม นี่ นี่นะครับ move เข้ามา โอเค นี่ โอ้เข้ามาอันนี้นะครับ แล้วก็ ห้องน้ำสองห้องอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำผมจะใส่แค่ สองนะเดี๋ยวสักสองดาวไลท์สอง น่าจะพอแหละ ห้องครัวใส่ไหม อันเดียวก็น่าจะพอมั้ง ใส่ไว้ก็ได้เดี๋ยวแยกสวิตช์ ค่าไฟบานแน่นอน โอเค เรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้ เราไปดูกันในส่วนของโหมด สาม ดี ตัด section มาดูก็ได้ฮะ อ่ะ เดี๋ยวตัด section เฉพาะส่วนที่เราต้องการจะดู เลื่อนมองมาคลิกตรงขอบเลยนะฮะ ติ๊กไปหนึ่งครั้ง เราจะเจอในส่วนของ เพดานใช่ไหม ขอบเขตของเพดานนะ จากนั้นกดปุ่มนี้นะฮะ section box นะครับ กดไปหนึ่งครั้งนะ โปรแกรมจะขึ้น สาม ดี ขึ้นมาเฉพาะตัวนี้ นี่นะครับ กดปุ่ม shift ค้างแล้วก็หมุนดู เราจะเห็น detail ที่มันตัดอยู่ประมาณนี้นะฮะ detail ที่มันตัดก็จะเห็นอะไรบ้าง เห็นหลอดกลม หลอดอะไรต่างๆ แต่ระยะตรงที่โคมไฟเนี่ยมันจะยังไม่เห็นเนื่องจากว่าขอบตัวนี้มันสั้นเกินไปน้องๆคลิกที่เส้นขอบนะฮะ คลิกซ้ายค้างนี้ดึงมาสักนิดนึง นี่นะ เห็นไหมฮะ จากนั้นก็หมุนเข้าไปใหม่ นี่นะครับ เราจะเห็น detail ที่เราใส่เข้าไปในแต่ละห้อง นะครับผม อืม นี่นะครับ ก็จะเหมือนกับแบบฝึกหัด นะฮะที่ผมให้น้องๆดู อย่าลืมนะครับผมก็ลองฝึกเล่นกันดูนะ ฝึกเล่นกันดูนะฮะ ก็ใครที่ตามตัวนี้อยู่ก็ตอนนี้อยู่ในส่วนของบทที่เก้านะครับ เดี๋ยวนะเก้าหรือเปล่าเนี่ยเก้าสิ ในส่วนของการทำแบบฝึกแบบฝึกหัดงานฝ้าแล้วก็งาน ดวงไฟนะครับ ผมก็ในส่วนของชุดที่เราสอนก็อยู่ในชุดนี้อยู่นะครับ รีวิวบ้านชั้นเดียว นะฮะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ สั่งซื้อได้ หลังจากหลังจากสอนจบคอร์สนะ จบคอร์สแล้วก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงว่าเราจะเริ่มจำหน่ายตอนไหนอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือใครที่ตามมาอยู่ไม่จำเป็นต้องซื้อนะน้องๆน้องๆฝึกตามน้องๆเขียนตามอะไรต่างๆก็ได้นะครับผม ถ้าเขียนตามตั้งแต่ตอนแรกนะครับ น้องๆจะมีแบบฝึกหัดครบทุกตอน นะครับ ไม่ใช่ว่ามาขอแบบฝึกหัด คือไม่ยอมทำแล้วมาขอแบบฝึกหัดไป อันนี้ไม่ให้ นะแบบฝึกหัดจะมีให้เฉพาะคนที่สั่งซื้อเท่านั้น คนที่ตามอยู่แล้ว ชมฟรีอยู่แล้วในช่องในอะไรต่างๆเนี่ยน้องๆต้องใช้ความพยายามของน้องนะครับ ยกเว้นในส่วนของ Family บางตัวที่เราจะมีให้โหลดนะฮะ ก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ อีกชุดหนึ่งอันนี้แนะนำให้น้องๆซื้อเก็บไว้นะครับ ของอาจารย์ภานุพงศ์ปฏิสิงห์นะครับ ไม่มีพิมพ์เพิ่มแล้วนะครับ เป็นเวอร์ชันสองพันสิบหก ซึ่งเนื้อหาค่อนข้าง cover ถึงเวอร์ชันสองพันยี่สิบเอ็ด เลย หนาประมาณ หกร้อยสามสิบ สามสิบ กว่าหน้าเนี่ยนะฮะ คือมี detail ควรจะซื้อเก็บไว้เวลาเราติดปัญหาเราจะได้เปิดย้อนดูได้ว่าหนังสือพูดถึงอะไรนะครับผมประมาณนั้นนะ ก็ใครสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับ ใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะเตือนทุกครั้งเวลาเราออกอากาศอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ใครที่รับชมทางช่องทางของ YouTube ทางห้องเรียนออนไลน์ทางเพจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเลยกันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในส่วนของตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ